ในตลาดสดที่วุ่นวาย เจ๊หง แม่ค้าขายผลไม้ผู้มีฝีปากจัดจ้านกำลังยืนด่าทอลูกค้า และคนเข็นของด้วยถ้อยคำหยาบคาย เพียงเพราะเขาทำส้มตกลูกเดียว ทุกคนในตลาดต่างส่ายหน้าและเอือมระอาในพฤติกรรมของเธอ วันหนึ่ง มีคุณยายชราคนหนึ่ง เดินมาขอซื้อผลไม้ด้วยเงินออมก้อนเล็กๆ เจ๊หงแทนที่จะเมตตา กลับพูดจาดูถูกเหยียดหยามคุณยายว่า ไม่มีปัญญาซื้อของดีๆหรอก และไล่คุณยายไปอย่างไร้เยื่อใยท่ามกลางสายตาผิดหวังของคนรอบข้าง ตกเย็นวันนั้น พายุเข้าถล่มตลาด ร้านของเจ๊หงพังพินาศ ผลไม้เสียหายหมด เธอร้องไห้ขอความช่วยเหลือ แต่กลับไม่มีใครเข้ามาช่วยเลย เพราะทุกคนจำคำด่าทอที่เธอเคยฝากไว้ได้ดี ทันใดนั้น คุณยายคนเดิมกลับเดินเข้ามาหา และยื่นร่มคันเก่าๆให้ พร้อมบอกว่า อโหสิให้นะแม่ค้า เจ๊หงสำนึกผิดได้ทันที เธอทรุดลงกราบ และตั้งใจว่าต่อจากนี้จะใช้วาจาเพื่อสร้างมิตร ไม่ใช่สร้างศัตรู ข้อคิด ปากเป็นเอก เลขเป็นโท คำพูดที่ดีเป็นมงคลแก่ตัว คำพูดที่ชั่วเป็นอัปมงคลแก่ตน